ว้าว โอ้ อ้าว ต๋ากระเจิญ โอ้ ต๋ายแล้ว ต๋าย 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 เอ๊ะ เจ้าหน้าที่มันหมุน ว้าย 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 ดู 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 ดูความแข็งแรงของมันน่ะ เฮ้ย ความใหญ่ของมันน่ะ พวกเรา แต่ก็เสียวดู สูงขนาดเลยอะ โอ้ย ต๋าย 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 มันหมุน เสียว พอละอ่อนมาก็ปก ว้า มาเที่ยวทะเลกันไหม มาเดินดูปะการัง โอ้ย ต๋าย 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 กอดเสาไว้ก่อน ค่อยเสียว ว้าว อาอีดา ละอ่อนสวย วันนี้เป็นเด็กนะคะ นี่ อาอีดาอยู่หลังเรานี่เอง ว้าว เฮ้ย เพิ่งจะเล่นเครื่องเล่นสูงขนาดนี้ หัวใจจะวาย โอ้ย ตาย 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 ดูสูงกว่า สูง สูงกว่าเฮืออาอีดา คิดดู โอ้ย ตาย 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 ดู ดูความสูงของมันนี่ อุ้ย อ๋อ เขา
Entspannte Gesichter bei diesem Wetter.
ว้าว
Ich hoffe, Sie sind alle gut herzlich willkommen. Ich dachte, ich mache
อันนี้
eine Durchsage, um Sie, ja, zu begrüßen. Ich freue mich auch da hinten, vielleicht hört man mich. Und die nächsten entweder den ersten
ว้าว สนุกจุงเบย และเสื้อคลุมก็ไม่เอามานะคะ เพราะวันนี้ร้อนค่ะ แดดดีขนาดเลย ว้าว โอ๊ย ตาย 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 เสียว เวลาอยู่บนตัวใด แต่พอลงข้างล่างอะ เสียวขนาดเลยอะ มันสูง ก้านละอ่อนเนี่ย ละอ่อนน้อยๆ หมู่นั่นน่ะ เดือดกระแล่งแซงใส่
22 Uhr heute für Sie geöffnet. Auch für den Nachmittag vielleicht schon mal ein kleiner Hinweis, weil viele natürlich auch hier sind, um Stücke zu gucken. Um 18